ก็วันนี้มาติดตั้งนะครับ โรงงานโซนปทุมนะครับ
อืม จุดสตาร์ท
รุ่น ที บี เอ็ม พี สาม นะครับ
ได้เท่านี้ครับส่วนกำแพง
ปรับความดังเสียงได้ลำโพงตัวนี้ใช้ horn นะครับ ต่อ horn หนึ่งจุดนะครับ เป็นโรงงานเกี่ยวกับเหล็กนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะครับช่างเสียบปลั๊กนะครับ
ตรงนี้
อันนี้คือเปิดสุดนะครับ อันนี้จะเปิดครึ่งหนึ่งนะ เปิดครึ่งหนึ่งนะครับ ปรับความดังได้นะครับที่ master แล้วก็เสียงสูง เสียงกลาง เสียงต่ำนะครับ horn ต้น horn ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงเสียงกลางสูงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปรับเอาส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เชื่อมบลูทูธได้นะครับ เราสามารถพูดเสียงหรือบันทึกเสียง หรือพูดใส่เชื่อมกับบลูทูธเราสามารถเป็นระบบเสียงประกาศได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเชื่อมบลูทูธก่อนนะครับผม จากบริษัทไอด้าอิเล็กทริกนะครับ ขอบคุณครับ